안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเรามาอัปเดตเรื่องราวของ TWICE กันหลังจากที่ได้ comeback Strategy ซึ่งเป็นเพลงอิงล้วนเลยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ได้ featuring ร่วมกันกับ Megan การ comeback ในครั้งนี้ของ TWICE เนี่ยก็มีทั้งแฟนๆนะครับที่ตั้งตารอให้กำลังใจ และก็มีคนที่แบบจับตามองว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง แต่สุดท้ายแล้วนะครับการกลับมาของ TWICE นั้นก็ยังคงปังเหมือนเดิม ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตุ้มตามแบบแต่ก่อนตอนเดบิวต์ใหม่ๆแล้ว แต่ว่าความปังของ TWICE เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปจาก Gen สาม ที่ติดลมบนแล้วแล้วก็ยังไม่ลงนะครับ แถมในตอนนี้กระแสฝั่งอินเตอร์ยังดีมากๆอีกด้วย comeback รอบนี้ก็อิงล้วนไปเลย ล่าสุดเพิ่งคว้ารางวัลนะครับ เป็นถ้วยรางวัลจากรายการ Music Bank มาได้ ทางทางที่เป็นอิงล้วนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่าทางเกาหลีนั้นก็ต้อนรับการ comeback ของ TWICE เป็นอย่างดี First Win มาแล้วรับถ้วยแรกของ Strategy ยอดต่างๆ TWICE ก็ยังคงดีมากเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือเป็นเพลงอิงแต่แม่เกานั้นซื้อ และยอดคะแนนรวมทั้งหมดเนี่ยก็ฟาดฟาดไปเลย หนึ่งหมื่น กว่าหลายๆคนเนี่ยที่ตามเชียร์ TWICE มานะครับในตอนนี้ก็บอกว่าเห็นไหมต่อให้จะยังไงก็ตาม TWICE นั้นก็ยังคงปังอยู่ดี นี่หรอวงขาลงที่เพลงแล้วก็ยอดต่างๆดีขนาดนี้รวมไปถึงกระแสทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านยังคงแรงต่อเนื่องในบ้านไม่แผ่วนอกบ้านยิ่งปังขึ้นไปมากกว่าเดิม TWICE ยิ่งโตยิ่งดัง ใครที่เป็น Once นะครับเป็นแฟนคลับ TWICE หรือว่าชอบเพลงใหม่ Strategy คอมเมนต์มากันได้เลย แล้วก็ร่วมยินดีกับถ้วยแรกของน้อง Strategy กันนะครับเรามารอลุ้นกันดีกว่าว่า TWICE นั้นจะคว้าถ้วยรางวัลจากรายการเพลงไหนได้เพิ่มเติมอีก จะฟาดไปทั้งหมดกี่ถ้วยใน comeback ครั้งนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาและกลับมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามกันนะครับ 안녕.